วัสดีครับผมเทปเองนะฮะวันนี้เนี่ยเราอยู่กับ map อ่าสุดๆเดี๋ยว Battleground นะฮะ map เฮียอะไรไม่รู้เหมือนกันนะอ่านไม่ออก map ที่เป็น map แนว Battleground ธีม เจ เจ เค เหมือนเดิมนั่นแหละครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมว่าจะเอาตัวละครใหม่อย่างเมกุมิไปลง rank หนึ่ง วี หนึ่งนะเห็นมันเพิ่ม ultimate มาแล้วนะครับเป็น Awake ซึ่งแม่ง Awake โคตรเท่เลยมีชบาแก้วด้วยไอ้เหี้ยโอเคตอนนี้เราอยู่ใน rank แล้วนะครับอันนี้ขอบอกไว้ก่อนนะว่าผมเองก็ไม่ค่อยได้เล่นแบบนี้นะฮะเพราะงั้นกูก็ไม่ได้เล่นเก่งหรอกอีกอย่างหนึ่งคือกูรู้สึกว่า combat มันอะมันไม่ค่อยลื่นไหลนะเฮ้ยเชี่ยโจโกมึงชื่ออะไรนะโจโกะวะเฮียตัวละครที่สวยและหล่อที่สุดในเมะแดดไม่แดดไม่แดดแล้วกูโดนต่อยไงเฮียเชียบโจโกโจโกไม่ใช่ลาวาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหนที่เขาจะต่อจะ combo ยังไงวะท่านี้อ๋อมันต่อยต่อเลยเหรอทำอะไรมึงเนี่ยหึดู combo ไม่รู้กูก็แดกดีเอ้าไอ้เหี้ยไม่บล็อกได้เอ้าว่าไงเพื่อนไอ้แรงลูกพ่อสวยน้องอยู่ๆก็บล็อกได้เฮียแล้วทำไมกูไม่บล็อกเนี่ยไอ้สัตว์โอ้โหตายคือด้วยความที่ stun เกมเฮียนี่เนี่ยมันน้อยมากนะครับผมก็เลยไม่ค่อยชินเพราะปกติแบบแนว Battleground อ่ะ stun มันจะเยอะนะครับแล้วอยู่ปะเนี่ยโอเคอยู่เยอะว่าไงน้องสุดยอดมากไอสัตว์โอ้โหแล้วกูโดน combo โง่เหี้ยโอ้อืมมึงหลุดสวยว่าไงน้องสุดยอดโอ้เกมไอ้เหี้ยเฮ้ยเออกบเอฟเออเออเหี้ยเออเขี้ยวประสานเขี้ยวเออมึงแดดมาไอสัตว์อีแรงลูกพ่อไม่โดนไปแล้วอืมขี่ไม่ได้อีกมึงควรจะมี hyper นะเพื่อนเอาแล้วทำไมกูเลิกต่อยเนี่ยว่าไงน้องกบเอฟสวยกูโดนเฮ้ยเหี้ยมันจะฆ่ากูวายเฮ้ยโอ้โหมันไม่โดนกูตาย
Ready for impact.
เซิร์ฟ ping นะครับว้า What the fuck มึงทำอะไรมึงทำได้ไงมึงเป็นใครก็ไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเย็ดแม่งเขี้ยวประสานเขี้ยวอืมไม่โดนไอสัตว์กูโดนแทนเอาหายเอาเอากบกูหายเอาเอาเออเหี้ยเอาเกมเอาเออเหี้ยไปเหี้ยว่าแมปต่อไปกูขี้เกียจเล่นเลย
Phew.
Zelda!
Link!
Oh boy, smooching time!
เฮ้ยเราเจอคนเดิมปะวะ ไม่รู้ช่างมัน แต่เซิร์ฟไม่ ping ถือว่าดีมากน้องจริงๆผมยังไม่รู้จัก combo ของในตัวนี้เลยนะครับผมไม่แน่ใจว่าไอ้กบเอฟมันอ่ะมันต่อ combo ได้ไหมนะลองทำกับน้ำมี่มันต่อได้แต่ทำกับคนมันต่อไม่ได้นะฮะ อาจจะเพราะว่ามัน ping ด้วยมั้ง ทำไมกูถึงต่อยไม่โดนอ่ะฮะ แขนมึงเหี่ยนเหรอเพื่อนเนื้อ ไอ้เหี้ย มึงเออปะเนี่ยเกม hitbox โอ้กูท้อเลยเหี้ย ทำเหี้ยอะไรอ่ะ
Bye, have a great time.
ไม่ลืมว่าท่ามันไอ้นี่ ดูที่มันต่อ combo ไงว่าท่ามัน เอ้าโดนดีเลย์มัน โอ้โหเอ็นแลกไม่มีกูหลุดแบบโง่สุดยอดไปเลยว่ะเกมไอ้เหี้ย มันจะ เหี้ยกูจะจำเอาไว้นะว่าเกมเหี้ยนี่มันหลุดแล้วหลุดอยู่กับที่เลยไม่เหมือน The Strongest แม่งต้องระวังอ่ะ โอ้ยมันเอ็มวัน แล้วทำไมกูไม่สวนมาเทปเมื่อกี้ สวยกบ สวย สวย หมาแล้วก็มีด สวยไม่โดน โอ้โหโดนกบไอ้เหี้ย มันทำอะไรมันวะ แล้วกูทำอะไรกูเนี่ยไอ้เหี้ย มันจะได้โหมดแล้ววะ สวย ลีด damage สวยครับมันตายไอ้เหี้ย ตายยังตายแล้วเหรอท่าน ทำอะไรวะ เออไอ้เหี้ย โอ้โหชิบหายแล้วชบาแก้ว นี่พี่เองพี่เทปพี่เทปคนหล่อคนเดิม ไม่โดนไอ้เหี้ยชิบหายแล้วเอาไงดีวะกู หมา มีด หมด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  ไหนหมดกูเอา ชบาแก้วชบาแก้ว ชบาแก้วนี่กูเอง เซิร์ฟโอเคเซิร์ฟ ping ร้อยห้าสิบเหมือนเดิมอะไรสัตว์โรบูท เน่าชิบหายเฮียทำอะไรมาก็ไม่รู้เจออะไรมิโดริยะพกดาบเหรอไอสัตว์อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ What the fuck เฮ้ย เฮ้ยทำไมมันยืดวะตัวเฮียอะไรเนี่ยเฮียเดี๋ยวนะตัว วี พี เหรอเฮียมันเอามาเล่นในเซิร์ฟปกติด้วยเหรอเกมนี้ ต่อยไม่โดน The fuck โอ้ย hitbox มึงก็หมาชิบหายเลยเกมไอ้เหี้ย อือ ต่อยไม่โดนโอ้โห What the fuck เฮ้ยมึง เอ็ม วันกับกูหน่อยเออมึง เอ็ม วันกับกูหน่อยก็ดีเพื่อน อือตายยัง ตายยัง โอเคตายแล้ว เขี้ยวประสานเขี้ยว โอ้ย skill โหดจริงเลยใช้เปิดได้ด้วยแล้วทำไมกูถึงดาวสแลมไม่ติดเนี่ยเกมไอ้เหี้ยแม่งเฮ้ยทำไมเกม combat มันกากจังวะ ตอนเล่นตอนแรกกูไม่ได้ รู้สึกว่า combat มันกากขนาดนี้นะมันปรับอะไรมาเนี่ยเฮ้ย โอ้ต่อยไม่โดนอีกไอ้เหี้ยท่า เฮ้ย เฮ้ยทำอะไรอ่ะเฮ้ยเดินออกได้เฮ้ย stun อยู่ไหน stun stun เกมเหี้ยนี่มีไหมไอ้เหี้ย โอ้นี่ไง stun เอาไม่ต่อยต่อโอ้โห โอ้ย โอ้ยกูเริ่มท้อแล้วว่ะไอ้กูคิดถึงแม่กูว่ะไอ้สัตว์ เออโดนกูสักที สวย สวยกับเอฟ เอาให้กูได้หมด ไม่ได้ไม่เป็นไร เย็ดแม่มึงมาที่กูรีบจบเกมมึงเจอกูไอ้สัตว์ อ๋อไอ้เหี้ยไม่มีไอ้เฟรม ชบาแก้ว เออ เอาตายไอ้เหี้ยโห มึงหนักเท่าไหร่เนี่ยชบาแก้วไอ้เหี้ย เซิร์ฟไม่ ping ดีมากน้อง มึงเล่นตัวอะไรวะไม่ใช่ไอ้เหี้ยยืดๆเหมือนตอนที่แล้วนะไอ้สัส ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ไอ้เหี้ยโดน โอ้ต่อยไม่โดน โอ้โหยืดเหมือนเดิมเลย มันคือตัวอะไรวะ ทำไมมึงถึงใช้โมจิได้วะไอ้เหี้ยอ๋อ มาแล้วครับไม่บล็อกด้วยนะคนนี้ผมจำไว้ อ้าวทำอะไรน้อง โอ้โหแม่ง หลุดเป็นเป้า หลุดไม่เป็นก็กบเอฟดิรอเฮียล่ะอืมอืม แดดสวย โอ้ย ได้ไหม นั่นแหละน้อง อีแรงลูกพ่อ สุนัขศักดิ์สิทธิ์ ไปกัดมันเออ มีด อืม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  ไอ้หลุม combo เอา โอ้โหท่ากาแตกไอ้เหี้ย โอ้โห อ๋อไม่ต่อยต่ออ๋อจะ dash เอา เอ็ม วัน ไม่ใช่เอา damage อันนี้คืออะไร back flash เหรอ เย็ดแม่เขี้ยวประสานเขี้ยวหายไปเลยสัตว์โดนต่อยทีเดียวนี่หลุด combo แบบสวนได้มันหย่อนที่ผายเลยแบบเกมนี้ โอ้ยอืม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  ตายยัง ตายแล้ว สวย หลุด combo ไม่หลุดกูกินนะนะ ไม่หลุดกู ต่อ combo นะต่อยังไงอะ โลย skill แม่ง โอ้โห ตายวะเนี่ย ตายวะเนี่ย เฮ้ยไม่ตายว่ะโคตรโหดไอ้เหี้ย ไม่หลุด โดนกูดิ อืม มันต่อยังไงวะตัวเฮี้ยนี่เนี่ยกูถามดิสัส สวย เฮ้ย ไม่ต้องแล้วน้อง ชบาแก้วกูมาแล้วมึงไม่ต้องหนีไอ้สัตว์ เฮ้ยชบาแก้วชบาแก้ว มาหากูเลยเหรอคิดถึงกันจัด อืม hitbox หนียังไงให้โดนหืมหืม อืมอืม อืมต่อโบต่อได้ไหม โอ้เหมือนจะต่อได้แต่ก็เหมือนจะต่อไม่ได้เหมือนกันคือเฮียอะไรวะ ไม่ล่ะกูรอชบาแก้วกูดีกว่าวะมึงจะรู้สาเหตุที่การกล้วยกลัวชบาแก้ว โอ้โห hitbox ไอ้เหี้ยสุดยอดไปเลยวะ โอเคผมขี้เกียจเล่นเกมแล้ว combat แม่งกระจอกบอกหมายิบหายเลยกูไม่รู้ดิคือเล่นกับมาวินตอนแรกมันดูดีกว่านี้เยอะเลย combat มันไม่แน่ใจว่าไปปรับเหี้ยอะไรมาหรือเปล่านะไอสัตว์แต่ช่างมันแล้วกันนะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บาย